เรื่องยางกันต่อค่ะ โดยสถาบันวิจัยยางการยางแห่งประเทศไทยนะคะ ได้พัฒนาลูกผสมสายพันธุ์ใหม่เลยนะคะ ที่ชื่อว่า อาร์ อาร์ ไอ ที สามเก้าศูนย์สี่ เป็นทางเลือกให้เกษตรกร ด้วยคุณสมบัติพิเศษให้ผลผลิตเพิ่มถึง สอง เท่า เป็นอย่างไรไปติดตามจากรายงานของคุณกนกนวลอินสมภักษรค่ะ
ที่เห็นอยู่นี้คือต้นยางพันธุ์ติดตาด้วยยางสายพันธุ์ใหม่ อาร์ อาร์ ไอ ที สามเก้าศูนย์สี่ หรือสายพันธุ์สถาบันวิจัยยาง สามเก้าศูนย์สี่ ที่สถาบันวิจัยยางการยางแห่งประเทศไทยได้นำยางพ่อแม่พันธุ์ดีมาผสมศึกษาทดลองกว่า ยี่สิบ ปี จนสามารถสร้างสายพันธุ์ใหม่ที่มีลักษณะเด่น เจริญเติบโตก่อนเปิดกลีบและระหว่างเปิดกลีบดีมาก ปรับตัวต่อสภาพแวดล้อมได้ดี ต้านทานโรคค่อนข้างดี ให้ผลผลิตเฉลี่ย สี่ ปีกรีดมากถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลกรัมต่อไร่ต่อปี มากกว่าสายพันธุ์ อาร์ อาร์ ไอ เอ็ม หกศูนย์ศูนย์ ที่นิยมปลูกในภาคใต้มายาวนานถึง สอง เท่าตัว และได้รับการประกาศให้เป็นพันธุ์ยางในคำแนะนำพันธุ์ยางชั้น สาม ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งการยางแห่งประเทศไทยกำลังผลักดันให้เป็นพันธุ์ยางคุณภาพดีอีกทางเลือกหนึ่งให้กับเกษตรกร
ยางพันธุ์นี้คือเป็นลูกผสมของตัวแม่คือ อาร์ อาร์ ไอ ไอ สองศูนย์สาม พ่อก็คือ พี บี สองสามห้า ซึ่งจากการทดลองเปรียบเทียบพันธุ์แล้วเราพบพบว่ามีการเจริญเติบโตที่ดีประมาณ หก ปี เปิดกลีบได้แล้วก็ผลผลิต เมื่อเทียบกับพันธุ์ อาร์ เอ็ม หกศูนย์ศูนย์ ซึ่งเราใช้เป็นพันธุ์เปรียบเทียบพันธุ์นี้ให้ผลผลิตสูงกว่าประมาณ สอง เท่า ของทุกแปลงที่เราทดลองมา
ปัจจุบันในพื้นที่อำเภอสะเดาซึ่งเป็นแหล่งปลูกยางพาราแหล่งใหญ่ในจังหวัดสงขลา มีเกษตรกรให้ความสนใจและทดลองปลูกแล้วจำนวนมากหรือไม่น้อยกว่า แปดร้อย ไร่ โดยการยางแห่งประเทศไทยได้ลงพื้นที่ติดตามให้คำแนะนำการปลูก ซึ่งเนื่องจากเป็นพันธุ์ยางชั้น สาม ที่อยู่ระหว่างการทดลองและข้อมูลจำกัด ทำให้เกษตรกรสามารถปลูกได้ไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเนื้อที่ปลูกยางที่ถือครอง และแนะนำให้ขอข้อมูลหรือสอบถามกล้าพันธุ์ยางจากศูนย์วิจัยยาง สำนักงานการยางแห่งประเทศไทยในพื้นที่ หรือแปลงผลิตพันธุ์ยางเพื่อการค้าที่ขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทย เพื่อให้ได้สายพันธุ์ที่มีคุณภาพตรงตามความต้องการ
จากข้อมูลนะครับที่ได้ผลผลิตนะที่เก็บข้อมูลมาเนี่ยตอนนี้พูดง่ายว่ายางพันธุ์ใหม่ของเราเนี่ย ให้ผลผลิตมากกว่า สี่ร้อย สี่ร้อยกิโลกรัมต่อไร่ต่อปี นะครับก็ถือว่ามากกว่าหกสิบเพราะหกสิบตอนนี้นะครับเฉลี่ยทั่วประเทศนะไม่ถึงไม่ถึงสามร้อยกิโล
ปัจจุบันในพื้นที่ภาคใต้มีเกษตรกรนำยางพันธุ์ อาร์ อาร์ ไอ ที สามเก้าศูนย์สี่ นี้ไปปลูกแล้วทั้งในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ตรังและสงขลา และมีแปลงทดลองของสถาบันวิจัยยาง ทั้งในจังหวัดระนอง ชุมพร สุราษฎร์ธานี กระบี่ พังงา และนราธิวาส ซึ่งกำลังเป็นความหวังให้กับเกษตรกรชาวสวนยาง เพื่อเพิ่มศักยภาพพันธุ์ยาง ให้มีผลผลิตสูงขึ้น ต้านทานโรคได้มากขึ้น และเกษตรกรชาวสวนยางจะมีรายได้มั่นคงมากขึ้นในอนาคต กนกนวล อินสมภักษร สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน